ส่งงานครับ Toyota Yaris นะฮะ เครื่องพันห้านะครับ เกียร์ธรรมดา นะฮะ ก็คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน e ยี่สิบ นะฮะ ก็ คันนี้วิ่งมาจูนแถวคลองเจ็ดนะฮะ อ่า ก็ขอบคุณ พี่ลูกค้ามากครับ พอดีว่าตัวผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะฮะเลยช่วงนี้ไม่ไม่ได้เข้าที่เสรีไทยเลย นะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสม น้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซิน สายแก๊ส เวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นไหมนะ โอ้โห ลำบากมากเลย ซูมได้ไหมซูมไม่ได้ด้วย อ่ะ ผมไม่รู้ว่าหน้าจอมันจะเห็นไหม นะฮะ เดี๋ยวมาดู speed test นะครับ โอ้ น่าจะลำบากครับ เดี๋ยวผมต่อ โอ บี ดี ดีกว่าสักครู่นะฮะ อันนี้น่าจะเห็นง่ายกว่านะ โอเค เดี๋ยว speed test นะครับ เปิดแอร์นะฮะ เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่ง ไม่ออกเต็มนะฮะ โอเค พอเท่านี้แหละ ลำบากชีวิต <laughs> โอเค อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Yaris เครื่องพันห้านะฮะ เกียร์ธรรมดา ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่าง กับรถท่านไหมนะครับ ก็ P-Tuned นะฮะ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรี ยกเว้นแต่สลับชนิดน้ำมัน สลับเกียร์ หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ โอ้ยเหนื่อย พูดช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเป็นกรดไหลย้อนแล้ว มันหายใจลำบาก นะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะฮะ สี่ช่องทางผมก็ได้เบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Yaris พันห้านะครับ จูนน้ำมัน e ยี่สิบนะฮะ หัวฉีดเดิมๆนะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยน โอเค ขอบคุณครับ